มีคนสงสัยค่ะ
อืมอืม
ถ้าวันนี้เราเขาจะลงทุนเนี่ย
อืมอืม
ตู้กาแฟเนี่ย
อืม
เขาได้อะไรบ้าง โดยที่เขาจ่ายเงินเกือบหกหมื่นเนี่ย
เอาตรงๆเนาะ
อืม
คุณได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท วันนี้ลองนึกภาพนะครับว่าวันนี้เราเดินไปซื้อแฟรนไชส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราได้แค่เป็นคนที่ซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเปิดแล้วคุณก็ขายให้เขาใช่ไหมแต่คุณจะไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเขาหุ้นส่วนทางธุรกิจนะฮะ
อืม
อ่าก็คือวันนี้บริษัทเนี่ยให้กับทุกให้สิทธิ์กับทุกท่านเนี่ยในการเป็นซับแฟรนไชส์หรือเป็นคนที่สามารถต่อยอดคือขายและขยายสาขาได้ไม่จำกัดนะครับซึ่งหมายความว่าวันนี้ถ้าท่านมีโกในการตั้งเป้าที่จะสร้างรายได้หลักล้าน ในธุรกิจนี้ท่านทำได้เพราะอะไรเพราะเรามีรายได้ให้ให้ท่านทำถึงสามช่องทางนะครับบางคนหลักแสนก็ทำได้หลักหมื่นก็ทำได้ฉะนั้นรายได้ช่องทางที่หนึ่งก็เรียกว่าเป็นรายได้จากการขายกาแฟฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีหนึ่งตู้นะครับเต็มที่อ่ะเราอาจจะได้สักตู้ละหมื่นต่อเดือนเนาะอ่าถ้าเราอยากมีหลักแสนก็ต้องมีสักสิบตู้แต่อย่างบางท่านเนี่ยคุณจูนเขาเขาไม่ได้มีทุนเยอะที่จะซื้อถึงสิบตู้ขนาดนั้น
อืม ค่ะ อ่า อือหือ
อ่าบริษัทก็เลยให้สิทธิประโยชน์ข้อที่สองก็คือในการขายหรือขยายสาขาแฟรนไชส์ได้นะครับอ่า
อืมค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้พอท่านซื้อแฟรนไชส์แล้วท่านมีสิทธิ์ในการขยายสาขา
ค่ะ
ทุกๆแฟรนไชส์ที่ท่านขยายสาขาบริษัทมีค่าการตลาดให้ท่านอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โอ้เยอะนะ
อ่ะแล้วถ้าวันนี้
เยอะมากอืม
เราทำสักสิบคนให้คนสิบคนมีอาชีพมีรายได้มีธุรกิจสักคนละตู้
อืม
ก็แสนสองแล้ว
โห แสนสองละ เข้ากระเป๋า
ถ้าร้อยคนล่ะ
โอ้ ล้านสองคิดตีแค่นี้นะตีแค่เลขกลมๆนะ
เออ นี่เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ในข้อที่สองเนี่ยจะได้เฉพาะคนที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์กับบริษัทแล้วเท่านั้น
อื
อ่า
ม เยี่ยมเลยค่ะ
แค่ตู้เดียวคุณก็สามารถได้ในสิทธิ์ตรงนี้ไงคุณจูน
โอ้โห
อ่าและยังไม่พอคนที่ทำงานร่วมกับบริษัทบริษัทมีรายได้ช่องทางที่สามอีกเราเรียกว่าเป็นเงินปันผล อ่าจากกาแฟทุกถุง
จากอะไรคะ โอ้
อ่าที่เราซื้อหรือสาขาของเราซื้อ
โห สุดยอด
ดังนั้นรายได้ทั้งสามช่องทางนี้มันจะทำให้เจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยมีรายได้ต่อเนื่องทุกวันทุกอาทิตย์แล้วก็ทุกเดือนไม่ต่ำกว่าหกหลักต่อเดือนอยู่แล้ว
อืม โอ้ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือเราพิสูจน์มาแล้วไง
อืม ค่ะ
เนาะงั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมากเลยที่คนที่อาจจะยังไม่รู้เนาะ
ค่ะ
มองเห็นว่าเฮ้ยลงทุน ห้าหกหมื่น
อืม
เอ๊ะขายกาแฟเนื้อเมื่อไหร่จะคืนทุน
อืม
แต่พอได้ฟังหรือได้พูดคุยกับเราเนี่ย
ค่ะ
มันชัดเจนยิ่งขึ้นมันทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาสามารถต่อยอดรายได้ข้อสองข้อสามได้
อืม อือหือ
และสิ่งที่บริษัทเนี่ยตัดความกังวลให้อีกนะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการรับประกันการดูแลหลังการขาย
รับประกันอะไรบ้างคะ
อืมเรื่องแรกก่อนเลยคือตัวเครื่องและอะไหล่เนี่ยที่บริษัทผลิตตู้นี้ขึ้นมาให้เราเนี่ยบริษัทดูแลให้ตลอดชีพ
อืม
อะไหล่เปลี่ยนฟรี
อืม
นะครับข้อสองใช้ครบทุกๆสามปีเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณอาจจะไม่อยู่แล้ว
อืม
แต่คุณสามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานให้เหรียญคุณได้เพราะทุกๆสามปีได้เครื่องใหม่นั่นเท่ากับว่า
อืม อืม
เราลงทุน ห้าหกหมื่นตรงเนี้ยก็ซื้อความคุ้มครองไปตลอดชีพอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับนั่นเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยบริษัทเองเนี่ย เล็งเห็นเลยว่า ทุกท่านอาจจะมีความกังวลว่าเอ้ยเราตู้ไปตั้งตู้หายทำยังไงเนี่ยอ่าตู้มีพายุเข้ารถชนอุบัติเหตุทำไงเนี่ย
อืม อ่า
อ่า
ทำไงคะ
บริษัทเราก็มีประกันภัยคุ้มครองจากบริษัทเมืองไทยประกันภัยให้
มี โหสุดยอด
ฟรีอีกปีแรก
สุดยอด
อ่าและนี่คือเหตุผลว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับในการซื้อแฟรนไชส์ที่เนี่ย
เออ ค่ะ
คือเป็นทรัพย์แฟรนไชส์บริษัทสามารถขายหรือขยายืได้นะครับและท่านสามารถต่อยอดได้ไม่มีจำกัดในเรื่องของเพดานรายได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะยังแบบ
อ มอืม อืม อืม ค่ะ
ติดในเรื่องของความกังวลแรงต่างเชื่อว่าได้ฟังคลิปนี้น่าจะโอเคขึ้นเนาะ
เนาะ
นะครับงั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาฟังกันว่าแล้วจะหาทำเลที่ดีได้อย่างไรนะครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี